ครับผมพอเป็นเห็ดผึ้งคามครับดอกงามเลยครับ ผมนี่ก็ยางสวยเลยครับอุ้ยครับดอก นี่ก็ใส่สวยเลยครับ ผม อุ้ยครับขา ดึงขึ้นยากนะครับผมโอ้ ขาอยู่ลึกแฮง ใส่สวยเลยดอกนี้ครับผม โอ้ยเห็ดกอสองดอกนี้ครับผม ครับผม ดอกงามเลยครับพอดีแกงเลยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม ก็มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าครับหลังจากบ่ได้ ประมาณเนาะครับเขามารอบเช้าประมาณครับเขารอบบ่ายครับผมมื้อนี้ กลับรวมกันครับว่าสิได้สิมานมาเนาะครับผม ว่าสิมีเห็ดหยังออกพอได้เก็บนะครับ หลักๆก็มาตามเมืองเห็ดกอครับ ก็ รวมกันครับว่าสิได้สิมานบ่ครับผมไปกันเลยครับผม ขอเห็ดกออีกดอกสวยๆเลยครับโอ้ย ครับผม เอาอีกดอกครับอยู่ข้างกันครับเงาเดียวกันอยู่คนละข้างครับ นี่ครับผม มันอีกสองครับอยู่นี่ โอ้ยสามครับ ยังบนใหญ่แห้งครับ สอง สามเลยครับ ดอกยางสวยอีกแล้วครับ โอ้ยครับดอกนี้ พอดีแกงหวานเลยครับ ขอเป็นให้เพิ่งข้ามครับไป ครับ สองดอกงามเลยครับ ผมครับ เห็ดกออีกครับ ยังงามอยู่ครับผมเอา ครับขออีกดอกครับ อย่างสวยเลยครับดอกนี้ ใส่พอดีแกงครับดูนี่ พูดครับผม ดอกหน่อยครับเลือครึ่งดอก ขออีกดอกเป็นเห็ดผึ้งคามครับผม ขออีกสองดอกครับผม ครับพออีกอุ้ยครับสองดอกอย่างงามเลยครับ ผมครับผม โผล่ขึ้นไหม โอ้ยเห็ดกอสองดอกนี้ครับผม ครับผม ดอกงามเลยครับพอดีแกงเลยขาวยาวเลย ครับผมเชียงของมาอีกครับผม เอา ดอกสวยกันครับผม เห็ดกอคือเก่าครับผม ดอกนี้บานครับ บานงามๆเลยดอกนี้ผมครับผม ดอกหน่อยครับสิโพไหม เป็นเห็ดแดงครับดอกนี้ ใส่สวยอีกครับดอกนี้ครับผม อยู่ข้างในอีกครับดอกน้อย ครับผมเตะมาเนี่ยนะครับในแกงนะครับผม ไปรุมกันต่อครับผม กำลังสิโผล่ขึ้นมาก็มีครับ โอ้ยแล้วครับ ดอกละงามเลยครับ ครับ เห็ดแต่หัวโผล่ขึ้นมาครับผม โอ้ดอกงามเลยครับโอ้ โหครับขา ดึงขึ้นยากนะครับผมโอ้ ขาอยู่ลึกแฮง ดอกใหญ่เลย ดอกหน่อยครับผม กำลังสีโผล่ครับ ครับดอกน้อยครับ กำลังสีโผล่ครับผม พอออกมาอีกสองครับผม ดอกงามเลยครับ อู้ยางงามเลยครับดอก โอ้ใส่สวยเลยดอกนี้ครับผม ครับดอกนี้ก็งามเหมือนกันครับผม ฝนตกใส่ดอกงามเลยครับ ครับผมโอ้เตะไปตองครับบ่สังเกตบ่เห็นครับกำลังสิโผล่ครับผม โอ้ดอกพอดีแกงเลยครับ ดอกนี้กำลังสิออกจากโพนครับผม กำลังสีโพครับผม ดอกกำลังสีโพครับ โอ้ดอกงามคือกันครับ ครับผมผอเป็นเห็ดเผิงข้ามครับดอกงามเลยครับ อีกดอกครับผม เดี๋ยวแกงไงแล้วครับมันนี่ โอ้นี่ก็ยางสวยเลยครับอุ้ยครับดอก ขอบคุณครับ นี่ก็ใส่สวยเลยครับ ผม โอ้ยสามสี่ดอกครับเฮียงกันเลยครับกำลังสีขึ้นมาไหมครับผม นี่ครับ มีสองครับ มีอีกดอกครับ ห้าดอกครับอยู่นี่ อีกดอกครับ นี่นาเลยครับกำลังออกมาอีกกันครับ ดอกนี้หน่อยอยู่ หน้าแหกออกมากันครับ กำลังดอกหน่อยครับบสังเกตกันเนี่ยบ่เห็นครับ ครับ พี่ครับไต่ไปตองอีกสองครับ สามคนครับ ดอกงามเลยครับข้างหน้า ครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผมก็เบิ่งผลงานยอดได้ยอดมันครับ ขอมาหาช่วงบ่ายครับผม ได้แกงไงครับไปเฮ็ดกอครับกำลังออกใหม่ครับดอกงามครับ มีเห็ดนาแลน้ำครับอยู่ข้างล่างเห็ดผึ่งคามน้ำครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมคลิปครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ก็ถ้ามาคลิปก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผมจากช่องเลาะอีสานครับผม ก็เอาไปลุ้นน้ำกันมือใหม่มือหนาครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม